สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยอัปเดตนะครับถึงสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ดูเหมือนจะเพลาๆไปนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทราบเมื่อไหร่จะปะทุขึ้นมาอีกนะเพราะมีโอกาส ในทางด้านศักยภาพอาวุธอุปกรณ์นะเงินทุนต่างๆนะครับ มาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับถึงการโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่านนะครับที่ผ่านมา S-300 รัสเซียถูกทำลายในการโจมตีขีปนาวุธนะของอิสราเอลหรือไม่ดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับฐานทัพอิหร่านก่อนและหลัง การโจมตีที่ถูกรายงานของอิสราเอลนะครับได้ทำลายฐานทัพทางการทหารของอิหร่านหรือไม่ อิหร่านนะครับกล่าวอ้างความล้มเหลวของอิสราเอลแต่บรรดาภาพถ่ายดาวเทียมจงใจนะครับที่จะแสดงความเสียหาย การป้องกันภัยทางอากาศนะครับ S-300 ที่ถูกจัดส่งโดยรัสเซียได้ถูกทำลายกล่าวอ้างนะครับโดยช่องที่โปร ตะวันตก ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับปรากฏออกมาที่จะเสนอแนะนะครับความเสียหายที่ฐานทัพอากาศอิสฟาฮานของอิหร่านภายหลังการโจมตีของอิสราเอล ช่องทางนานาชาตินะครับที่ต่อต้านระบอบการปกครองอิหร่านนะได้ตีพิมพ์บรรดาภาพถ่ายก่อนและหลังนะครับของฐานทัพนั้นนะ พวกเขาได้กล่าวอ้างนะถึงความเสียหายต่อระบบขีปนาวุธนะป้องกันภัยทางอากาศ S-300 นะครับที่ถูกจัดส่งโดยรัสเซียที่ฐานทัพอากาศอิสฟาฮาน บรรดาภาพถ่ายต่างๆที่แสดงความเสียหายต่อส่วนแกนกลางของนะระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 นั้น ในวันศุกร์นะครับสื่อของสหรัฐได้รายงานการโจมตีขีปนาวุธนะของอิสราเอลต่อฐานทัพอากาศอิสฟาฮาน อิหร่านนะครับได้เล่นเหตุการณ์นั้นนะครับนะให้มันลดลงมากล่าวว่าไม่มีขีปนาวุธนะครับของอิสราเอลได้เข้าสู่น่านฟ้าของพวกเขา อย่างไรก็ตามนะครับเตหะรานได้ยืนยันการระเบิดต่างๆแต่ได้อธิบายลักษณะนะครับของพวกมันทั้งหลายนะไปที่บรรดาระบบป้องกันภัยทางอากาศต่างๆ อิหร่านนะครับได้กล่าวว่าบรรดาโดรนนะที่เป็นปฏิปักษ์บางส่วนเนี่ยได้ถูกสอยร่วงลงมาเหนือเมืองยุทธศาสตร์อิสฟาฮานนั้น นิวยอร์กไทม์นะครับในวันที่ 20 เมษายนได้กล่าวอ้างว่าอิสราเอลได้ใช้ขีปนาวุธเทคโนโลยีขั้นสูง นะซึ่งได้บุกรุกรานนะบรรดาระบบเรดาร์ต่างๆของอิหร่านนิวยอร์กไทม์รายงานว่านะบรรดาเจ้าหน้าที่ของอิหร่านนะยังได้กล่าวว่าเตหะรานอาจจะไม่สามารถตรวจจับนะบรรดาขีปนาวุธต่างๆในน่านฟ้าของพวกเขา บรรดาเจ้าหน้าที่ตะวันตกนะครับได้กล่าวว่าการโจมตีของอิสราเอลได้ถูกมุ่งหมายนะที่จะส่งหนึ่งข้อความสู่เตหะรานนิวยอร์กไทม์รายงาน บรรดาความตึงเครียดต่างๆนะครับได้ขยายตัวบานปลายขึ้นภายหลังอิหร่านได้กล่าวหาอิสราเอลของการทิ้งระเบิดสถานทูตของพวกเขานะครับในซีเรียในวันที่ 1 เมษายน ในวันที่ 13 เมษายนนะครับอิหร่านนะได้ยิงบรรดาโดรนและขีปนาวุธนะ ต่างๆนะครับนับร้อยร้อยลูกนะครับโดยตรงนะครับพุ่งเข้าใส่อิสราเอล ส่วนใหญ่ของบรรดาโดรนและขีปนาวุธต่างๆนั้นนะครับได้ถูกสอยร่วงลงมาโดยอิสราเอลและเหล่าพันธมิตรตะวันตกของพวกเขานะครับเหมือนข่าวแปลจากประเทศจีนนะครับ คือมันมีภาพถ่ายดาวเทียมนะซ้อนออกมาว่าที่อิหร่านบอกนะว่าเอ๊ะมันเป็นแค่โดรนนะมินิโดรนเนี่ยที่เข้ามาโจมตีทางอิหร่านมันไม่ใช่ขีปนาวุธนะครับแต่ว่าภาพถ่ายดาวเทียมนะของกลุ่มที่โปรตะวันตกอ่ะเขาก็ไปพยายามหามาก็ยังไม่ทราบนะว่าจริงเท็จประการใดนะครับแต่เขาบอกว่าก่อนและหลังฐานทัพในอิสฟาฮานนะฐานทัพอากาศระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ที่รัสเซียส่งมานะครับมันเสียหายถูกระเบิดอะไรประมาณนี้นะซึ่งทางอิหร่านก็ไม่ได้ยืนยันนะครับแต่ว่านะกลุ่มโปรตะวันตกก็เอามาเปิดเผยภาพข่าว แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับก็คืออิหร่านพยายามจะทำให้เรื่องนี้มันเล็กลงนะแต่อีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำให้ได้ S-400 เข้ามา เพราะว่านะครับถ้า S-300 นะครับซึ่งเป็นระบบเก่านะซึ่งเรียกว่าสู้นะขีปนาวุธของอิสราเอลไม่ได้หรอกหรือว่าเครื่องบินรบนะครับรุ่นใหม่ๆของอิสราเอลไม่ได้นะครับ เพราะนั้นถ้ามันถูกทำลายไปรัสเซียนะก็ส่ง S-400 รุ่นใหม่เข้ามารวมถึงนะนี่ข่าวนะที่ทำล่าสุดเลยคือทางอิหร่านจะได้รับนะครับนะซูคอยนะซู 35นะครับแฟรงเกอร์นะจากรัสเซีย 24 ลำก็แปลว่ามาเสริมทัพอากาศนะเสริมให้มันแข็งแรงขึ้นอัปเกรดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ย ก็เป็นแค่ยก1ยก2นะครับอาจจะมียกต่อๆไปก็ได้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ